หมอปลายเปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง ปี 2566 เตือนระวังโรคระบาดใหม่ เกิดภัยพิบัติ หมอปลายพรายกระซิบ เปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2566 สิงหาคม กันยายน 2566 เกิดภัยพิบัติหนัก เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเพจโหนกระแส ได้เผยคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ช่วงครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งหมอปลายได้เผยคำทำนายผ่านรายการไทยรัฐทอล์กระบุว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังเรื่องสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือน ที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโด บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆ ต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5 ครั้ง คำว่าแดนป่าดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่น แต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตก ด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่า จังหวัดที่มีสอ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือ จังหวัดกอ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องมนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่า เท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้จะได้มนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติ ดินปะทุ ไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้น ในช่วงเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้าง ที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น ต่อจากนี้เราจะไม่พูดถึงโควิดแล้ว มันจะมีโรคใหม่ที่ผสมกันหมดเลย และมีเชื้อ HIV เป็นพื้นฐาน และมีเชื้อโควิดมาผสม เป็นโควิดรุ่นโบราณ และมีโรคเก่า เช่นกาฬโรค วัณโรค กลับมาผสมอีกรอบ คิดว่าจะเป็นโรคประดิษฐ์ โรคที่สร้างขึ้น และเชื้อโรคมาจากหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้น เขาสร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธ แต่ก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าหรือกลืน แค่เอาทดลองแต่คุมไม่อยู่ ควรระวังช่วงสิงหาคม กันยายน 2566 มาแน่ แต่เราก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะสร้างความเสียหายน้อยกว่าโควิด -19 ส่วนเรื่องคดีใหญ่ คดีสีเทาต่างๆ คดีพวกนี้จะหายไป ไม่ทราบว่ายังไง แต่ความรู้สึกว่ามันจะจบไป ยังไม่เห็นใครติดคุก ปลายทางก็จะเบา แต่ยังมีอยู่ ใช้ชื่อใหม่แต่เป็นคนเดิม ทุนเดิม แต่จะมีคดีใหญ่เรื่องการกู้เงิน เรื่องของการกลับมาเป็นระบบเก่าๆ คล้ายแชร์ลูกโซ่ ที่ไม่ได้เรียกว่าแชร์ เป็นแนวเดิมๆเสียหายมาก เป็นหลายร้อยล้านพันบาท และเป็นคนดังที่รวยเหลือเกิน ฟอกเงินแล้วทำธุรกิจเป็นฉากหน้า มีแน่นอนภายในปีนี้ มาไฟที่ทำนายดวงเศรษฐกิจประเทศ ผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก เผยถึงสายงานอสังหา การท่องเที่ยวดี และการศึกษาสายอาชีพมีเกณฑ์รุ่ง เห็นภาพของต่างชาติยัวเยียเยอะแยะ ดูเป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติหลายภาษามิตรกันอยู่ในเมืองไทย ฟรีดอมมาก เรามองสมัยก่อน อเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่าง เพียงแต่ว่าประเทศเรามันเล็ก เลยมองเห็นความแออัด เศรษฐกิจดีหรือไม่ อสังหาจะดี โรงแรมท่องเที่ยวดี การศึกษาดี มองเห็นถึงการศึกษาปัจจุบัน อาชีวะแย่แล้วแต่ต่อไป อาชีวะอาจจะกลับมารุ่งเรือง อย่างไรก็ตาม เมื่อพิธีกรสอบถามวันสึกที่แน่นอน หลวงพี่ปลายเผยกับเราที่แรกว่า จริงๆท่านโยมอยากให้สึกเดือนเมษายน สึกวันเกิดเลยค่ะ ท่านให้สึกวันเกิด เกิด 21 มิถุนายน แต่ landing มาที่ไทย 29 มิถุนายน แต่ว่าจะถือศีลต่อประมาณ 7-14 วัน มีคำมั่นสัญญาจากท่านไหมว่า หลังบวชจะมีพลังวิเศษ หรือริบคืน ไม่ อันนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ ถ้าริบคืนท่านไม่เคยพูดอะไร อย่างที่เคยบอกว่าถ้าไม่บวชสังขารจะเปลี่ยนไป หลังบวชเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกแข็งแรงขึ้น จากช่วงที่บวชติดเชื้อทุกประเภท รู้สึกแขนขาแข็งแรงขึ้น ตรวจอะไรก็ไม่ค่อยเจอ จากที่รู้สึกว่าเราดวงตกมากๆ จะรอดหรือไม่รอดเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้ว เราแข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ บวชครั้งแรกและจะเป็นแค่ครั้งเดียวไหม ไม่สามารถกลับมาบวชเป็นภิกษุณีได้อีกแล้ว มันยากมาก และก็ได้พิจารณาแล้ว ได้เอากระดาษมานั่งเขียนเงื่อนไข แล้วบวกลบการเป็นโยม และการเป็นพระ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากมากกว่ากัน ก็ถ้าเป็นโยม เป็นการทำอะไรที่ได้ไม่มีข้อจำกัดค่ะ แต่พอเป็นพระเราจะทำนายอย่างนี้ เรากุ้มใจมากเลย ผิดไหมท่านว่าไหม สำนักสงฆ์จะว่ายังไง พุทธศาสนาจะเป็นยังไงมากกว่าค่ะ ยมทูตบอกนายกคนต่อไป คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ท่านยมได้วาดภาพนายกคนต่อไปไว้เป็นแบบไหน อายุ 60 ปลาย หรือ 70 ประมาณนี้ และไม่ใช่สส ไม่ใช่สสก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า ก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว มันจะมีรัฐประหาร พูดเองนะ แต่ก็มีเยอะค่ะ มีโอกาส สิงหาคมชี้ชะตาสยอง กลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือน ถ้าเป็นไปตามโลกแมป จะมีการเลือกนายก เราจะมีนายกภายในเดือนนี้ไหม หรือจะทอดระยะเวลาไปอีก เอาตรงๆว่าเดือนกรกฎาคมนี้ หนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจน มีคนเฮ หรือเราจะยินดีกัน ยังไม่เห็น และก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆ คือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคม คิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไป แต่คือจากสิ่งที่ท่านยมพูดคือ บอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาไม่ใช่กรกฎาคม จะมีนายกเป็นคนนอกอายุ60กว่าปีทำธุรกิจอะไร เป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลย ถ้าดูนะตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอม และยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้ว หลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น มันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลง อยากให้ทุกๆคนใจเย็นมากๆ ทำทุกอย่างไปตามกฎหมาย และใช้สติปัญญาในการสู้ ดีกว่าใช้อาวุธ มันคือคำเตือน แม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าถามเพื่อป้องกัน ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่น ผมยาวประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์แรง สู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไรที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดเหมือนวันที่พี่เรบอก แต่มันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อ และเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม ม็อบบนถนนจะเกิด เลือดจะเต็มท้องช้างอีกครั้ง ก็กลัวค่ะ เพราะว่าเวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำเยอะ ช่วงนั้นก็มีประกาศให้ระวังเรื่องน้ำ แต่ว่ามันมีทั้งน้ำ แต่ในกรงมันมีน้ำตา เห็นไฟไหม้ หนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือกระต่ายไฟ กระต่ายทอด หัวเราะ ไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพ ใจกลางที่เดิม ประวัติศาสตร์เดิมๆ ขอร้องว่าไม่ให้เกิด ที่เราพูดกันขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้ แล้วเตือนสติว่า โมโหขึ้นเมื่อไหร่ เก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ